สวัสดีครับ สวัสดีแฟนผีทุกท่านยามเช้านะครับ ผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ ประจำวันอังคารที่ 12 มกราคมครับ เรามาติดตามข่าวสารจัดเต็มกันเรื่องของการพรีวิวนะครับ เดี๋ยวคืนนี้แมนยูจะลงเตะกับเบิร์นลี่ย์นัดสำคัญต้องการแต้มเพื่อเป็นจ่าฝูงนะครับ และก็ข่าวซื้อขายต่างๆ จัดหนักจัดเต็มเรื่องของซูมาเร่เรื่องของแม็กซ์แอรอนจัดให้ฟังกันนะครับ ก่อนอื่นขอด้วยอย่าลืมกด sub ให้ผมครับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับ แล้วก็ฝากสปอนเซอร์เป็นยาธาตุจอมทองนะครับ ใครที่มีอาการกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยติดต่อไปสั่งซื้อยาธาตุจอมทองได้นะครับ ช่องทางในภาพมี Facebook หรือว่าจะไปซื้อตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป มีเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ฝากยาไทย 123 ด้วยนะครับ ผลิตจากสมุนไพร 100% ก็สั่งซื้อได้ผ่านทางช่องทางเดียวกันเลยนะครับ ฝากด้วยนะฮะ มาดูกันเรื่องแรกนะครับ ก็คือการจับสลากประกบคู่ FA Cup รอบที่ 4 ครับ จับมาแล้วนะครับ ออกมาเมื่อคืนนี้ โดยที่แมนยูของเรา โอ้โห มือดีจะโคจรไปเจอกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ ทีมเล็กๆเยอะแยะไม่เจอเจอทีมใหญ่นะครับ ใครแม่งจับวะอยากจะเอามือมาลวกน้ำร้อนแล้วไปทำเล็บมือนางเหลือเกิน เกมนี้จะเตะกันในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 มกราคมนะครับ ช่วงปลายเดือน โดยรอบนี้จะแข่งกันจบภายในเลกเดียวนะครับ ไม่ได้มีแบบว่าเสมอนัดแรกแล้วไปต่อเลก 2 ไม่มีนะครับเขาพยายามลดจำนวนนัดลง เพื่อไม่ให้เสี่ยงโควิดนะฮะ ก็เลกเดียวจบจะมีการต่อเวลาพิเศษ 30 นาที รวมไปถึงการยิงจุดโทษนะครับ ถ้าเกิดหาผู้ชนะภายในเกมไม่ได้ แต่ไงขอให้แมนยูจบภายใน 90 นาทีเถอะนะครับ จะได้ไม่ต้องกรอบไม่ต้องเหนื่อยมากเกินไปไปลุ้นนัดอื่นต่อนะครับ แปลว่าเราต้องเจอกับลิเวอร์พูลถึง 2 นัดในภายในช่วงเวลาแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่ฮาร์ดโหดพอสมควร ลีกครับจับเจอซิตี้ตกรอบไปแล้ว FA ครับมาเจอลิเวอร์พูลอีกนะฮะเจอทีมไม่ง่ายหน่อยก็ไม่ได้จะได้ให้พวกตัวสำรองลงไปเคาะสนิมลงไปเล่นกันบ้างนะฮะก็ต้องรอดูว่าโซชาจะจัดทัพแบบจัดเต็มเลยหรือเปล่าในเกม FA ครับ ไปดูคู่อื่นกันหน่อยครับเขาประกบกันเป็นไงบ้างก็บอกว่าอิจฉานะครับเห็นแล้วมันตาร้อน ดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจับดีทุกนัดนะฮะไปเจอเชลเทนแฮม ทีมที่แบบว่า ถ้าเกิดเตะออกไปหลังโกเนี่ยเผลอๆเข้าหน้าต่างบ้านข้างๆเลยนะฮะอาจจะเป็นทีมเล็กหรือว่าแบบสนามแบบชุมชนประมาณนี้นะครับรวมไปถึงเนี่ยมีใครบ้างแมนยูเจอลิเวอร์พูลนะครับอาร์เซนอลเจอโชรสเบอรี่หรือเซาท์แฮมป์ตันนะครับวูฟเจอกับคอลลี่ มีใครอีกที่แบบเด่นท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอวีคอมอย่างเงี้ยนี่ก็จับดีทุกนัดนะครับเชลซีเจอลูตัน ก็ไม่ยาก เลสเตอร์อาจจะเจอเบรนท์ฟอร์ดอาจจะเป็นทีมที่ฟอร์มดีจากแชมเปี้ยนชิพนะอันนี้ประมาทไม่ได้แล้วก็เอเวอร์ตันเจอกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับแมนยูหนักสุดแล้วแหละแทนที่จะไปเจอกันเป็นนัดชิงมึงมาเจอกันรอบนี้หมดสนุกเลยนะครับผมก็รอติดตามกัน FA ครับนะฮะไม่เป็นไร เรามาเน้นกันที่เกมค่ำคืนนี้ดีกว่าครับโอ้โหอันนี้สำคัญนะเพราะว่าแมนยูจะบุกไปเยือนเทิร์ฟมัวร์ครับเจอกับเบิร์นลี่นะครับเกมนี้ขอแค่แต้มเดียวเท่านั้นก็ขึ้นจ่าฝูงแล้วนะครับแต่จะเอาไปทำไมล่ะแต้มเดียวเอา3ไปเลยจะได้ทิ้งห่างๆไปนะครับ เตะกันตี 3กว่าๆนะครับเกมค่ำคืนนี้ก็รอดูกันได้ อัปเดตล่าสุดจาก Press Conference ของโซชานะครับก็คือเอดินสันคาวานี่ครับหล่อสุดตามภาพก็จะกลับมา ในเกมค่ำคืนนี้ได้แล้วนะครับหลังจากโดนแบนไปเรียบร้อย3นัดด้วยกันซึ่งเจ้าตัวก็ฝึกฝนฝึกซ้อมมาตลอดตั้งแต่โดนแบนนัดแรกนะครับแล้วก็จะเป็นขุมกำลังในคืนนี้อย่างแน่นอน นะลงสนามแน่ๆครับส่วนคนที่มีอาการบาดเจ็บโผล่มาก่อนหน้านี้ก็คือทางด้านของพวกลุคชอลินเดเลฟป็อกบาบายี่เนี่ยโซชายืนยันว่าลุคชอกับลินเดเลฟสามารถกลับมาฝึกซ้อมแบบ เต็ม session ได้นะครับในหนล่าสุดก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรรบกวนแล้วหายดีนะครับแต่ว่าป็อกบากับไบยี่เนี่ยคือ2คนที่ซ้อมได้แค่บาง session เท่านั้นไม่ได้เต็มร้อยนะครับต้องรอเช็คความฟิตอีกหนหนึ่งก่อนจะถึงเกมกับเบิร์นลี่นะครับก็จะเป็น2คนที่มีสิทธิ์จะชวดได้แต่ลินเดเลฟกับลุคชอน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ นอกจากนั้นโซชาก็อัปเดตด้วยนะครับว่าในตลาดมกราคมนี้ทีมคงจะไม่ได้ขยับซื้อตัวเข้ามาใหม่อะไรมากมายเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ละทีมก็คงจะไม่อยากเสียนักเตะแบบผู้เล่นตัวหลักๆมาให้อยู่แล้วนะครับก็อยู่ในโปรแกรมที่มันยากทุกทีมแหละไอ้พวกตัวเก่งๆที่เราสนใจเขาคงจะไม่ปล่อยมาให้แต่แมนยูมีแผนการสำคัญก็คือการปล่อยนักเตะที่ไม่ใช้งานออกไปก็อย่างในภาพน่าจะเป็นพวกโฟซูเมนซ่าพวกโรเมโรหรือว่าแม้กระทั่งโรโฮนะครับพวกนี้น่าจะไป ที่เหลือก็พร้อมนะครับขุมกำลังค่อนข้างโอเคในการเจอกับ เบอร์ลี่ในเกมค่ำคืนนี้ ส่วนความพร้อมของเจ้าบ้านเบอร์ลี่บ้างนะครับก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ฟอร์มค่อนข้างดีในช่วงพักหลังแต่เกมนี้ต้องรอเช็คความฟิตของ3ตัวเก่งนะครับตัวเก่งหลักๆเลยนะก็คือเจโรดิเกสนะครับโอ้โหกองหน้าที่เคยยิงแมนยูมาแล้วมีชาลีเทเลอร์แล้วก็ดไวท์แม็กนีลนะครับ แถมยังมีนักเตะอีกราวๆ4คนที่ต้องกักตัวนะครับเพราะว่าติดโควิดอยู่ได้แก่แอชลีย์เวสต์วูดนะครับจอร์จบราวน์ฮิลจิมมี่ดันและก็เบลลี่พีคอกแฟเรลนะครับ4คนฉะนั้นถ้าเกิดก่อนเกม4คนนี้ กลับมาตรวจโควิดแล้วผลตรวจยังเป็นบวกอยู่ ต้องพักไปอีก4คนเนี่ยก็ถือว่าเบอร์ลี่ขุมกำลังยวบพอสมควรเลยนะฮะ ก็น่าเป็นห่วงสำหรับเบอร์ลี่ก็ไม่เป็นไรผลดีสำหรับเรานะครับผมไปดูการคาดการณ์ของ WhoScored ครับ Line Up ออกมาหน้าตาประมาณนี้หรือเปล่านะครับสำหรับเอาฝั่งเบอร์ลี่ก่อนแล้วกันนะก็นิกโป๊ปเฝ้าเสานะครับผู้รักษาประตูตัวเก่งผมก็มี ในทีมแฟนตาซีด้วยนะฮะกองหลังมีปีเตอร์สนะครับมีเบนมีทาคอฟสกี้แล้วก็โลตันกองกลางมีเบรดี้เนี่ยเวสต์วูดบราวน์ฮิลกูดมุนซันพวกนี้มีเสี่ยงโควิดกันหมดเลยนะครับต้องรอนะว่า จะจัดตัวจริงเป็นใครได้บ้างส่วนแนวรุกก็2ตัวตุกติกครับคริสวูดแล้วก็แอชลีย์บาร์นส์โดยเฉพาะไอ้แอชลีย์บาร์นเนี่ย ศอกมาบ่อยนะครับส่วนฝั่งของแมนยูครับก็เดเคอาเฝ้าเสานะกลับมายึดตัวจริงในเกมบอลลีกนะครับส่วนกองหลังมีวานบิซาก้าลินเดเลิฟแม็กควายอเล็กซ์เตลิสแต่ผมว่าลุคชอน่าจะลงก่อนมั้งนะฮะแต่ก็ไม่แน่เพราะถ้าเกิดคาวานี่ลงได้เตลิสจะเป็นคนที่คอย cross เปิดป้อนให้นะครับอาจจะเป็นเตลิสก็ได้เหมือนกัน ส่วนกองกลางครับแม็กโทมิเน่กับเฟรดยืนคู่กันบทบี้กับแดนกลางของเบอร์ลี่ส่วนแนวรุกมาซิยาลแฟร์นันส์แรชฟอร์ดแล้วก็คาวานี่อ่ะผมว่า4คนข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นแนวนี้แหละไม่น่าเปลี่ยนนะครับผม ฟันทวยครับไม่ใช่ฟันธงกันหน่อยครับเกมคืนนี้ ประมาณไหน สกอร์ทางด้านของ WhoScored ให้มาแมนยูเฉือน 2-1 นะฮะ ผมว่าแมนยูก็น่าจะเฉือนเหมือนกันแหละนะครับแต่เผลอๆเนี่ยไปเจอเกมอุดๆของเบอร์ลี่ คือถ้าเกิดเบอร์ลี่มา full team อ่ะผมแอบคิดว่าแมนยูจะ บุกไปชนะ 1-0 ด้วยจุดโทษด้วยซ้ำนะครับอาจจะใช้ความเร็วในการป่วนพวกกองหลังเบอร์ลี่ได้แล้วก็ได้จุดโทษมายิง 1-0 โป้งจบเกมหนึ่งเป็นสกอร์นี้แต่เมื่อเบอร์ลี่มันดูสภาพทีมไม่พร้อมไม่ค่อยฟิตนักเตะติดโควิดแบบนี้ก็มีสิทธิ์ว่าแมนยูอาจจะชนะมากกว่า1ลูก ให้สัก 3-1 แล้วกันนะครับให้ 3-1 อาจจะโดนยิงแต่ชนะได้แบบขาดพอสมควร นะโอเคถ้าไม่จุดโทษ 1-0 ไปเลย ก็ชนะ 3-1 ด้วยขุมกำลังที่ดีกว่านะครับอ่ะคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันในคอมเมนต์ได้นะครับผมนะข้างล่างจัดไป เรามาอัปเดตตลาดซื้อขายกันหน่อยครับวันนี้ข่าวปังๆเยอะแยะมากมายนะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วคนที่มีโอกาสจะย้ายทีมสูงมากก็คือทิโมธีโฟโซเมนซ่านะครับวันนี้ก็มาจากการรายงานของฟาบริโซ โรมาโนแล้วก็ Sky Sport ด้วยนะครับก็ ช่วงดึกๆที่ผ่านมาต้องบอกก่อนว่าทางนายซามูเอล ลัคเฮิร์สนะครับเป็นนักข่าววงในจากฝั่ง แมนเชสเตอร์ Evening News เขาระบุออกมาก่อนครับว่า Bayer Leverkusen กำลังติดต่อเข้ามาเจรจากับแมนยูในดีลของทิโมธีโฟโซเมนซ่านะครับโดยดีลนี้เดินไปในทิศทางที่บวกมากๆแล้วใกล้จะเป็นความจริงแล้วนะครับหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยสกายสปอร์ตก็ลงแล้วก็โรมาโน่ก็ทวิตยืนยันเองเลยนะครับเขาบอกว่าทั้ง2ทีมทั้งแมนยูแล้วก็เลเวอร์คูเซ่นบรรลุข้อตกลงกันแล้วนะครับโดยที่ตอนแรกเนี่ยอาแจ็กซ์พยายามจะเข้ามาร่วมวงด้วยนะก็เป็นนักเตะฮอลแลนด์นะครับอาแจ็กซ์ก็อยากได้แต่ว่านักเตะเลือกแล้วว่าจะไปเลเวอร์คูเซ่นในเยอรมันนะครับตอนนี้เบื้องต้นเรียบร้อยหมดแล้วพวกเรื่องของการเจรจาปากเปล่านะครับตกลงกันเรียบร้อยเหลือแค่จัดการเอกสารต่างๆนะครับถ้าเกิดจบก็ here we go ได้เลยนะครับโรมาโน่บอกว่า here we go soon มากๆแล้วก็น่าจะใกล้เป็นจริงแล้วแหละในการย้ายไปอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นของโฟโซเมนซ่านะครับอันนี้พอจะเดาได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่มีบทบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงหลังจากนี้แบ็คขวาก็น่าจะเป็นวิซาก้าแล้วก็รองลงมาเป็นวิลเลียมส์นะฮะ ก็น่าจะต้องโบกมืออำลาสำหรับทิโมธีแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คืออัปเดตเกี่ยวกับ 2 นักเตะเป้าหมายนะครับของเราก็คือบูบาการีซูมาเร่และแม็กซ์แอรอนส์ ดีทั้งคู่นะ คงจะมีคนไปถามเขาเยอะแหละนะครับโรมาโน่เนี่ยถามว่าเอ้ย2คนนี้จะมาแมนยูได้จริงไหมนะครับโรมาโน่แกก็เลยตอบออกมานะครับเหมือนแก้รำคาญนิดนึงเขาบอกว่าทั้งซูมาเร่และก็แอรอนส์เนี่ยถูกแมนยูติดตามฟอร์มอยู่จริงๆ scout อยู่นะครับติดตามมานานสักพักแล้วแล้วแมนยูก็ชื่นชอบในฟอร์มของทั้งสองคนด้วยนะแต่ว่าย้ำนะครับย้ำว่ายังไม่มีการติดต่อเจรจาเกิดขึ้น ก็ยังไม่ได้มีการเข้าไปพูดคุยแบบจริงจังแต่อย่างใดนะครับคือแอบมองเธออยู่นะแจ๊คแต่ว่ายังไม่บอกให้เธอรู้นะครับลีลเนี่ยตั้งค่าตัวของซูมาเร่เอาไว้ที่35ล้านยูโรนะครับ นะสำหรับซูมาเร่ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากเกินไปเพราะว่านักเตะสัญญาไม่ได้เหลือเยอะแล้ว ที่สำคัญคือแมนยู ยังไม่ได้มีแผนจะใช้เงินในตอนนี้นะครับคือยังไม่ได้อยากจะซื้อใครในมกราคมให้มาสอดคล้องกับที่โซชาพูดนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องรอไปก่อนซัมเมอร์ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ป็อกบาอาจจะไปแล้วก็อาจจะเอาเงินจากป็อกบาเนี่ยมาทบในส่วนของซูมาเร่ก็ได้แม็กซ์แอรอนส์ก็ได้หรือว่าหลายๆคนที่เป็นคนอื่นนะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะครับแต่ว่าย้ำแมนยูสนใจจริงๆนะครับ โอเคนี่คือทั้งหมดที่เอามาฝากกันในวันนี้ครับสำหรับกันโตน่าล่าข่าวแมนยูถ้าชื่นชอบฝากกด subscribe ให้กันด้วยนะครับรวมไปถึงกดไลค์ที่เพจที่ Instagram ติดตามกันได้เลยนะครับก่อนลำลากันฝากสปอนเซอร์อีกครั้งครับยาธาตุจอมทองและยาถ่าย123ติดต่อไปสั่งซื้อได้ผ่านทาง Facebook หรือว่าลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสยามสปอร์ต halftime แล้วก็คืนนี้เรดคาเฟ่กับพี่ๆอีก8คนจัดไปครับเจอกันครับสวัสดีครับ